การทำหมกปลา อาหารพื้นถิ่นคนอีสานจะมีขั้นตอนไม่ยุ่งยาก โดยนิยมใช้ปลาซิวในการทำหมกปลา เพราะเป็นปลาขนาดเล็กที่หาได้ง่ายในทุกฤดูกาล นำมาคลุกเกลือ ล้างน้ำให้สะอาด ก่อนนำไปคลุกกับพริกแกงที่ตำแบบหยาบ ปรุงให้ได้รสชาติแบบคนพื้นถิ่นอีสานที่นิยมกินกัน ด้วยการปรุงน้ำปลาร้าเพิ่มความกลมกล่อม คลุกด้วยใบแมงลักเพิ่มความหอม แล้วจึงนำไปห่อใบตอง พับให้มีลักษณะแบนราบ รัดด้วยตอก ก่อนนำไปย่างไฟให้สุก ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน